เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันมันเป็นพิษอะเราจะเอาพิษมาให้ลูกค้ากินเหรอ เอามาให้คนในครอบครัวกินเหรอ มันก็ไม่ใช่ มาถึงคำถามนี้เลย น้ำมันใช้ได้กี่ครั้งกันแน่พี่ ตบมือตีกลอง ข้างขวดแต่ละขวดเนี่ยเขาจะเขียนไม่เหมือนกัน บางขวดก็ใช้ได้7ครั้งถึง10ครั้ง แล้วแม่ค้าอย่างเราอะใช้น้ำมันทอดได้กี่ครั้งกันแน่ น้ำมันทอดนะคะสิรินต้องกราบขอบพระคุณพี่แขกนะคะ เชฟพี่แขกที่กรุณาให้ข้อมูลมา จริงๆเราอะได้เรียนอบรมเรื่องสุขอนามัยมาแล้วก่อนที่เราจะเปิดร้านหรือว่าจะทำธุรกิจอาหารในฝรั่งเศส แต่สิรินไม่เคยถามเขาเลยว่าน้ำมันใช้ได้กี่ครั้งกันแน่ รู้แต่ว่าใช้ได้3ครั้ง แต่3ครั้งอะเท่าไหร่ น้ำมัน ที่ใช้ทอด พวกนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งหมด 20 ชั่วโมงค่ะ 20 ชั่วโมง หมายความว่าอะไร 20 ชั่วโมง หมายความว่าเพื่อนเปิดน้ำมันแล้ว เทใส่หม้อแล้ว จุดไฟแล้ว นับเลยค่ะ นับ1เลย นับไป 20 ชั่วโมง อย่างเช่นสิรินขายของที่ตลาดสิรินจะใช้เวลาทอดตั้งแต่ 8:30 นถึง 11:30 นนั่นก็คือสิรินใช้ทอด 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ 3 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ 3 5 15 3 6 18 ก็เท่ากับว่าสิรินสามารถใช้น้ำมันได้ 6 ครั้งก็จะเป็น 18 ชั่วโมง นึกออกไหม6 ครั้ง 18 ชั่วโมง แต่คุณเพื่อนเอ้ยสิรินไม่เคยใช้ถึง 6 ครั้งเลย ก่อนหน้านี้สิรินใช้น้ำมันทอดปอเปี๊ยะซาโมซ่าทอดไก่ทอดกุ้งเกล็ดขนมปังใช้แค่ 2 ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ 3 สิรินเอามาทอดหมูทอดกระเทียมทอดไก่อะไรขายแล้วก็ทิ้งเลย สิรินนี่ขนาดนี้เลยนะเปลี่ยนน้ำมันแบบเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนประจำเพราะว่าน้ำมันมันดำไงเราใช้ทอดหลายอย่างพอเราเห็นน้ำมันดำๆเราก็ไม่อยากกินแล้วอะ พอเราเห็นเรายังไม่อยากกินแล้วเราจะขายเหรอใช่ไหม เราก็ไม่ขายเราก็ทิ้งแต่ตอนเนี้ย ด้วยความที่ว่าน้ำมันมันแพงแล้วน้ำมันที่เราใช้อยู่มันยังสามารถ มันยังเอาจริงๆมันก็ยังสามารถใช้ได้อีกสิรินก็เอามากรองแล้วกรองอีกแล้วก็รอให้มันตกตะกอน น้ำมันที่ใช้แล้วพอตกตะกอนเสร็จแล้วใช่ไหมข้างล่างมันก็จะดำข้างบนมันก็จะใสสิรินก็เอาใสๆนั่นอะมาใช้ ทุกวันนี้ก็เท่ากับว่าสิรินก็จะใช้น้ำมันทอดทั้งหมด 3 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ยสิรินจะเอามาทอดปอเปี๊ยะนะพอครั้งที่ 4 สิรินก็จะเอามาทอดหมูทอดไก่แล้วก็ทิ้งเลยเท่ากับว่าสิรินใช้น้ำมัน 4 ครั้ง 12 ชั่วโมง รวมกันแล้ว 4 ครั้งเนี่ย 12 ชั่วโมงสิรินก็ทิ้งเลย ไม่รอให้ครบ 20 ชั่วโมง กลัวไงซีเรียสเรื่องน้ำมัน ก็เลยกลัวน้ำมันเป็นพิษกลัวว่าจะเกิด มะเร็งโรคเสื่อมในสมองเป็นโรคหลอดเลือดอุดตัน เพราะว่าน้ำมัน มันก่อให้เกิดโรคพวกนี้ได้จริงๆสิรินก็ใช้แค่นี้พอณปัจจุบันนี้ จบเรื่องน้ำมันทอดไปแล้วมาถึงวิธีการเก็บรักษาน้ำมันหลังจากใช้แล้วต้องทำยังไง ง่ายมากเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆใช้น้ำมันเสร็จแล้วนะคะสิรินยกตัวอย่างสิรินเนาะ เคลียร์พื้นที่เนาะ
On est en train de mettre l'eau. On est en train de mettre l'eau comment? Les portes, ça se ferme.
ซิลินจะทอดปอเปี๊ยะนะคะด้วยเครื่องทอดไฟฟ้าตัวนี้นะคะพอหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วอ่ะ เราก็ต้องรีบกลับบ้านเนาะเราไม่สามารถที่จะล้างทำความสะอาดที่ตลาดได้ ซิลินก็จะต้องเอาน้ำมันพวกนี้นะคะกลับบ้านแต่ทีเนี้ย วิธีเอากลับบ้านของซิลินก็คือเทน้ำมันที่ใช้แล้วลงในหม้อใบนี้ เนาะซิลินก็เทลงไปเลยไอ้พวกเศษอะไรดำๆทั้งหลายที่นอนอยู่ก้นหม้อซิลินก็พยายามไม่เอาลงไปหม้อ ต่อจากนั้นพอกลับมาบ้านซิลินก็จะมากรองน้ำมันตัวนี้อีกทีเพื่อที่ไม่ให้มีอะไรอ่ะมันอยู่ข้างในเราก็จะได้เก็บน้ำมันได้นานขึ้นเนาะต้องกรองน้ำมันทุกครั้งนะคะหลังจากที่ใช้เสร็จแล้ว แล้วหม้อทอดตัวนี้ต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆที่ไม่ใช่เป็นแม่ค้านะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ถ่ายน้ำมันอันเนี้ยลงไปไว้ในหม้อทอดอันนี้แล้วก็ปิดฝาได้เพื่อที่ว่าจะพร้อมใช้ในครั้งต่อไปน้ำมันที่ร้านของซิลินพอใช้แค่12ชั่วโมงใช่ไหมมันก็ไม่จำเป็นจะต้อง มีแผ่นตรวจนะคะสำหรับร้านใหญ่ๆที่เขาขาย เฟรนช์ฟรายทอดหรือว่าพวกเคบับที่มีของทอดอยู่ตลอดเวลา เขาจะสามารถเช็คน้ำมันเช็คค่าน้ำมันได้ว่าตัวนี้เสื่อมหรือว่ายังไม่เสื่อมนะคะ เขาจะมีแผ่นตรวจ สำหรับเช็คน้ำมันโดยเฉพาะหรือว่าจะมีเครื่องตรวจน้ำมันนะคะ มีขายแต่ซิลินไม่มีนะ ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าซิลินใช้แค่ 12 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของ พวกนี้เอามาตรวจเนาะ เรารู้อยู่แก่ใจ รู้อยู่แก่ใจ สำหรับน้ำมันที่ใช้แล้วนะคะ แม่บ้านสามารถเก็บไว้ในหม้อที่ปิด แล้วก็ทึบ อย่างตัวนี้นะคะซิลินไปหิ้วมาจากเมืองไทย ที่อเมซอนก็มีขายนะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัวกรอง อันนี้ซิลินจะเอาไว้ใช้ที่บ้าน แบบทอดอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็จะมีตัวเนี้ยกรอง มาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เก็บให้พ้นแสงแดดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นถังใหญ่ ถังใบนี้เป็นถัง 11 ลิตร เป็นถัง inox ทำความสะอาดง่าย ซิลินก็เอาไว้ใช้เก็บน้ำมันที่กรองแล้วนะคะ ใส่ในถังนี้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ให้พ้นแสงนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอา ไว้ครั้งต่อไป แต่ถ้าน้ำมันที่ใช้ซ้ำมีความหนืดเหนียว มีฟอง มีกลิ่นเหม็น อย่าไปใช้ซ้ำนะ ทิ้งไปได้เลยค่ะ น้ำมันที่ใช้แล้วเอาไปทิ้งที่ไหน น้ำมันพวกนี้นะคะ เราไม่สามารถเอาไปทิ้งตามท่อที่อ่างล้างจาน หรือว่าในห้องส้วมในโถชักโครกได้นะคะ ไม่สามารถทิ้งที่นั่นได้ ที่นี่เขาจะมีที่ทิ้งน้ำมัน แล้วน้ำมันที่เหลือใช้พวกนี้นะคะ เขาสามารถเอาไปรีไซเคิลใช้ประโยชน์ได้อีก จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Merci bien. Bonne journée à vous.
ที่นี่เขาจะมีระบบจัดการแยกขยะอย่างชัดเจนนะคะ อย่างตู้นี้ก็จะเป็นกระดาษ นิตยสาร สีฟ้านะคะ สีเขียวก็จะเป็นแก้ว ขวด ตรงนี้ก็จะเป็นดิน แล้วก็ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เขาตัดแต่งกิ่งก้านก็จะไปอยู่ทางนู้น พอมีคนเขามาทิ้งพวกกิ่งไม้ใบไม้อะเขาก็จะเอาไปตัดนะคะทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปหมักไว้ให้มันย่อยสลายแล้วมันก็จะมากลายเป็นดินแบบนี้ดินตรงนี้นะคะเราสามารถเอาไปได้นะคะเราเอาไปใส่ต้นไม้ดอกไม้ที่บ้านเราได้เขาให้นะคะอันนี้ ทางนู้นนะคะเห็นไกลๆด้านนู้นก็คือพวก ตู้เก่า ของเครื่องใช้ภายในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆนะคะก็จะไปใส่ ถังคอนเทนเนอร์ตรงนู้น ไม่ให้ทิ้งในขยะนะคะต้องแยกขยะ
Mathieu, vous revenez là? Ouais, je préviens déjà. On va assurer, on va assurer, hein. Les 90 euros. Eh ben, écoutez, c'est déjà pas mal, 90 euros. Mathieu, merci d'avoir joué.
C'est la ferraille, à côté c'est les cartons.
Profitez de ces 90 euros.
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งน้ำมัน ตรงนี้จะเป็นโซนที่ทิ้งน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราทอดเสร็จแล้วเอามาใส่ถัง ถังนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ ดูดิระบบจัดการแยกขยะเขาดีมากอ่ะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ โหถ้าประเทศไทยทำอย่างนี้ได้สุดยอดเลยนะเนี่ย แม้ขนาดในห้างนะคะยังมีที่ทิ้งขวดพลาสติก เป็นไงเพื่อนๆ การจัดการขยะของยุโรปหรือว่าในประเทศฝรั่งเศสอะสุดยอดเลยใช่ไหมสิรินนะ หวังมากๆเลยว่าสักวันหนึ่งอะประเทศไทยของเราอะเขาจะเป็นแบบนี้ มาถึงน้ำมันตัวสุดท้ายที่สิรินเก็บไว้จะพูดถึงท้ายคลิปนะคะ นั่นก็คือน้ำมันถั่วลิสง น้ำมันถั่วลิสงตัวนี้สามารถใช้ทอดได้นะคะ มันเป็นน้ำมันถั่วลิสงกลั่นที่ไว้ใช้สำหรับทอด การกลั่นด้วยกระบวนการพิเศษของเขาอ่ะ มันจะลดกลิ่น เพราะปกติน้ำมันถั่วลิสงเขาจะมีกลิ่นเนาะ แต่ตัวนี้กลิ่นแทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นน้ำมันถั่วลิสงก็สามารถใช้ทอดได้นะคะ ในอุณหภูมิ 70 ถึง 180 องศาได้เหมือนกัน ข้อเสียของเขาอย่างเดียวก็คือ แพงมาก แพงมากๆ แต่สิรินก็ซื้อนะคะ ซื้อมาให้เพื่อนๆดู <laughs> แต่ตอนนี้น้ำมันพวกนี้จะแซงหน้าน้ำมันถั่วลิสงแล้วอะ เมื่อก่อนสิรินซื้อลิตรละ 1.4 ยูโร ตอนนี้น้ำมันพวกนี้นะ ลิตรละ 3.5 จะพุ่งไป 4 ยูโรอยู่แล้ว เฮ้ย เอาเป็นกำลังใจให้แม่ค้าทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากจะฟังสิรินพูดถึงการตลาด การทำธุรกิจหรือแบบแผนธุรกิจ การถ่ายรูป การทำ YouTube จริงๆเพื่อนๆถามได้หมดนะ สิรินก็ตอบให้หมดละ แต่ตอบช้าหน่อย แค่นั้นเอง แต่ตอบหมดทุกอย่าง นอกจาก YouTube แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามสิรินได้ทางช่องทาง Facebook ชื่อเพจกินอยู่ในฝรั่งเศส by สิรินนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปติดตามในทางเพจเราก็จะได้สนิทกันยิ่งขึ้นนะสำหรับคำถามที่ต้องการใช้รูปภาพประกอบอะสิรินก็อยากให้เพื่อนๆไปถามในเพจสิรินก็จะได้ส่งรูปให้เพื่อนๆแบบสะดวกสบายแล้วก็เร็วยิ่งขึ้น คลิปนี้สิรินหวังมากๆว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วขอบคุณที่ติดตามกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้โหวัวอาเบียนโต <sighs> เหนื่อยคลิปนี้นะบอกเลยนะเป็นคลิปที่แบบว่า ข้อมูลเยอะที่สุดเลยนะอ่านจนตาลายอ่ะเพื่อที่ว่าจะให้เพื่อนๆได้ข้อมูลแบบจริงๆแล้วก็ ให้พลาดน้อยที่สุดอ่ะอาจจะมีพลาดบ้างแหละแต่ก็พยายามให้พลาดน้อยที่สุดแล้วกัน อย่าถือสา